อ่ะเป็นจังได้น้องหนึ่งมื้อนี้
เหลียวพอดีไอ้วินงามงาม
ขูดขาแล้วพอดีว่าเฮ็ดหยังละบาดโอ้ยนะครับ
โอ้
เข้าแถวเรียงเลยสายไปพุ่นเลยนะครับงามบ่
ย โอ้ยจุ่มนี่
เห็ดปวกคอนโดดีน้องหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็น้องหนึ่งอาจจะเป็นเห็ดเผิงเงี้ยน้องหนึ่งหาน
โอ้ยเห็ด อุ้ย
อืม อืม
อุ้ย
เข้าแถวเรียงเลยสายเลยครับเอา
ก่อใหญ่จ้าโอ้ยเสื้อขาเพิ่นปุ้ย
อืม อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ้านวิ่งกันหนึ่งในเสาร์วันที่หนึ่ง
ในเสาร์ของวันอาทิตย์เนาะจ้าตรงกับวันที่สิบสี่จ้าเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดที่เก่านะครับหลังจากเมื่อวาน ได้สองตาจนได้ใส่ถุงน้องหนึ่งเจ้าวันนี้เพิ่มเป็นตาใหญ่มาถึงสองนะครับวันนี้ก็เข้าป่านะครับพิกัดป่าน้องแปลกนะครับอยู่ในเขตบ้านน้องแปลกตำบลหอยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จ้า
ก็สิไล่ไปเรื่อยๆแล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เขาโฮมเห็ดกอกันครับไปลุ้นกันเบิ่งสิมีบ่ครับเห็ดกอใหญ่กอแดงมื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
เขามาก็เขามาปลากอก่อนนะครับ หลักๆก็สิเป็นเห็ดกอใหญ่กอแดงคันมีเห็ดแนวอื่นออกนำก็สิ ฟุกไปนะครับพอแล้วบ่น้องหนึง
พอแล้วจ้า
กอใหญ่กอแดงนี่บ่
จ้า
แหลกแหกหมานของเสาร์อาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมครับ กอแดงใหญ่ ครับ อยู่ใต้เงากอพอดีบนตรงนึง นี่ครับ นี่ได้น้องหนึ่งดอกหนึ่งนี่ เห็ดกอได้นี่
โอ้ใหญ่แล้วนี่
ลักษณะการเกิดเป็นนะครับ ผลอีกบนตรงหนึ่ง
จ้างามๆเลยพี่
อืม กอแดงใหญ่แกงหวานหวานกรอบกรอบ
โอ้
ดอกนี้คือคาใหญ่
อืม โอ้ย โอ้เห็นจ้ะ ขาเพิ่นนะวินเนี่ย โอ้ย โอ้ย คือขาแต่
เป็นเป็นเห็ดบ่หนึ่ง
นี่ไอ้วินเอาตัวนี้ก่อน พุ่นหน้า
เห็ดกอบ่
เห็ดทานนี่พี่
อ่ะเก็บเลยหนึ่ง
พี่ ทานหน่อยเนาะ
แมน ของหวานมันไปหอดอยู่ครับ
เอาเอามองมันเอามองเดี๋ยวนี้ก่อนได้วิน
เพราะว่าปลาปลากวางแห้งนะครับบอกอีกทีหนึ่งนะหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่คนละโซนนำเนาะ นี่ดิ เป็นสันอยู่
ทางใดอีกหนึ่งหนึ่ง
ใช่เหรอไม่รู้น้องเห็นบ่ เปิดไปใหม่ฮะเอาเพราะว่าเพิ่นกำลังเกิดเนาะนี่เนาะ
แม่น เรียงขึ้นไปเลยครับ นี่หนึ่ง
ใช่ไอ้วิน เอา
เมื่อเห็นบ่ดอกตูมงาม
บ่เห็นดอก อ๋อตัวนี้ก่อนไอ้วิน ตัวน่ะ โอ้ตัวนี้บ่ได้ พี่พี่อีกโอ้แต่เฮ็ดทันยุกะรุ่นอีกได้นี่หน่อยวินเนาะ รุ่นเฮ็ดใหม่อีกเนาะ
ก็ยังเหลือหนาเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งบ่ทันเห็นอยู่
แม่นจ้ะ
เป็นที่สอนเลยนี่แหละครับเคย
นี่จูมเพิ่นเลยวิน นี่ คันเฮ็ดทานนี่เกิดเป็นหมูใหญ่เนาะ เป็นฐานน้อยจ้าเนี่ย
หนึ่งแล้วเนาะหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะ
วิธีเฮ็ดเมนูที่แซ่บบางท่านก็แกงให้กันเนาะ
แม่น
หนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เห็ดเผิงบ่ทันเห็นเลยนะน้องหนึ่งมื้อนี้
ยังอยู่ไอ้วิน
มันเห็ดบ่น้องหนึ่งนั่น
โอ้ ยแม่นที่ไหนวินพี่ พุ่นน้ำ
เห็ดหยังเปิดเบิ่ง
เห็ดกอต้นนี้กอเหลืองจ้านี่
จังเพิ่นก่อใหญ่บ่
โอ้ยต้นนั้นกอแดงไอ้วินโอ้ยเสือขาเพิ่นปุ้ยพุ่นนะ ฮ่าตัวนี้ โอ้ยขา พุ่นนะ
เอา ยังน้องหนึ่ง
เห็ดปวกจ้า
เอาเห็นอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ
ปวกเห็ดปวก
อ้าวทีมแยกตาคือเก่า
หมองไม้ก็มีหน่อยวินเนาะ
อาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดมีอีกอยู่ครับ เจียมหน่อยทำงานอีกแล้วครับมื้อนี้ มาหาเอาดามน้ำปลาเลยเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
พกใส่กระเป๋ามานำเลยครับเสียมเฮา ยายเป็นอย่างจริง ยางหาปวดตาอีกแล้วครับ
ปวดตาก็บ่มีหยังไอ้วินว่าแต่พอ
นี่ตูมเป็นครับปวกดำมาน้องหนึ่งคือดอกดำ
ดอกสีดำๆปวกน้ำแกงนะไอ้วิน พี่ นี่ดินี่นี่
นี่ครับ
ตัวนี้ขาสั่นๆมันยาวแห้งทั่วเมื่อวานเนาะ
อืม
พูดอีก
ครับ
อืม
อีกวันหนึ่งทางนี้พุ่นดี
แม่นจ้ะ แม่นคือกันนี่ ตัวนี้ขาคนใด
นี่เดี๋ยวบ้านหนึ่ง
ตัวใหญ่จ้ะ
เห็ดปวกหันกับว่าท่านนำเบิ่งอยู่นั่นหนึ่ง
จ้ะ
หนึ่งแม่นบ่อน
โอ้แม่นที่ละนี่
โอ้ดอกดำงามเลยครับ เห็ดปลวก มันแยกตาสะก่อนนั่นหนึ่ง
จ้ะ
มาใส่มัน ใบอันนี้ห้องนะครับ นี่เป็นตาเห็ด ดินนะครับ มีบนหนึ่ง
ไม่มี
เงาไม้นะครับขับแคบเนี่ย
พูดในวิ่งทั้งนั้น ตัวนี้เพิ่นเริ่มบานแล้วเนาะ
แต่ว่าแข็งดีเลย
พูดในวิน แม่นจ้ะแต่ว่าแข็งงามอยู่ทั้งพูดอีก นี่จ้ะ
แกงเส้นใหม่นะน้องหนึ่ง
เลย
คือมือใดมือแรกนะครับ
แม่นจ้ะเอาไปทดสอบแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บขนาด พี่วิน นี่
ตูมเป็นหนึ่ง
บู ค่ะ
นี่ครับ อีก โอ้มันนี่ดอกใหญ่งามขนาดครับ
เก็บไปเรื่อยๆเนาะวินเนาะ
มือที่สามเลยนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
หนึ่งอีก นี่เห็นมัน
ใช่ กำลังจะไปเอาตัวก่อน
ดอกนี้ มีดอกเดียวมันหนึ่งใหญ่มานี่
แม่นจ้ะเป็นดอกหนึ่ง
หาไปเรื่อยๆแล้วครับ มันเป็นเส้นตรงขึ้นมาเลยนะครับก็แยกย้ายกันหา ไปนำบริเวณนี่สิแหละครับ เพราะว่าหมองว่านนี่ ค่อนข้างมีพี่น้องมาเอาน้ำกลนแล้วนะครับ หาขึ้นเทิงบ้านหาหมองได้เคยได้เก็บ สุปีนะครับมาเรื่อยๆก็จะเห็นเรื่อยๆนะครับ
นี่จ้ะ
ดีน้องหนึ่ง ดอกงามนี่
งามเลย
อากาศก็ยังอึมครึมอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
มาทางนี้ที่จ่องที่นั่นน้องหนึ่ง อ่ะเห็ดปวกคือกันครับ นำเห็ดปวกมาเรื่อยๆบ้าน
แดงหนาแดงหนาซ้ำจ้ะงามเฮียงจ้ะ
บ้าน
อยู่นี่อีกยุ่มยุ่มแล้วก็อยู่พุ่นอีกไอ้วิน
เห็ดปวกบ่
แม่นจ้ะ
อยู่ไกลกันเติบครับผู้เฒ่าเพิ่นว่า ซ้ำเว้าพื้นกันบ่ได้ยินแม่นบ่น้อง <laughs> ว่าพื้นซิมกันเด้อนะครับ <laughs> หนึ่งแม่นบ่
แม่นอยู่จ้ะ
ทางในเพิ่นอีกค่าจากลากอยู่
เอาเอา
เนี่ยเห็นบ่
ให้เสียมสอดเข้าไปเลย โอ้ยจูมเพิ่นตัวนี้ไอ้วิน จูมงามๆเพิ่นอยู่ พุ่นน่ะฟ้า ถ้าพี่อีก
ดอกรุ่นนี้ขึ้นตาดีขนาดนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตูมเพิ่นก็สิมีครับหายากดอกเพิ่นดำ
บ่เห็น
อยู่ห่างกันนะครับ
จ้ะ
ครับ ก็สิเป็นกลุ่มเป็นกออยู่แนวนี้ครับ
นี่
บ้าน
เห็ดผึ้งดำจ้ะ
ว่าเห็ดผึ้งถ่านเนาะ
จ้ะ
ตูมเพิ่นครับ เห็ดปวกบ้าน ที่ อันนี้ดอกนิดหน่อยนี่น้องนึง
ใส่ไอ้วิน
เก็บไปแล้วปะ
เก็บมาแล้วพี่ดิ โอ้ยตัวนี้เป็นเสือไอ้วิน
เห็ดเพิงขมิ้นปะ
แม่พี่มาเห็ดปวกพี่ ตัวนี้ก็ขาหักใหม่อีกแล้วนี่ ปวดคนนี้ก็เกิดไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
ปวดอีกหนึ่งไป
ผึ่งขาลายจ้ะ ดีจ้ะ แม่กัดขาเพิ่น
เห็ดหยังบ้านหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดทานหน่อยจ้า พุ่นน่ะ เป็นงามแฮง
พี่น้องหนึ่งอีกพี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้า เห็นเลย
สองดอกผมใจนี้ ของหมู่บ้านไปวัฒนหอดน้องหนึ่ง
จ้ะ
ตอนนี้ยังอยู่ถึงโซนข้ามเต็นอยู่นะครับขึ้นมา เล็งขึ้นมาทั้งปลาน้องแปลกแล้วก็เล็งมาข้ามเต็นเลยนะน้องหนึ่ง
จ้ะ ตัวนี้แดงหนาซ้ำแดงหนาจ้ะ
อ่ะนะครับไว้ออกจากข้ามเต็น โง่ลงทางนุ่นท่องพี่ครับบาน
เอาเห็ดกอใหญ่จ้า
เพราะว่า ดอกค่อนข้าง ใหญ่แห้งและเห็ดปวกทั้งผุนเนาะ
จ้ะ
ทั้งพี่น้องก็หลายนะครับมื้อนี้เต็มเลยครับไป พี่น้องเพิ่นหาอยู่หันเนาะ เขาแถวเลี้ยงกระจายเลยครับ
อืม
ก็แดงใหญ่นะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า อืม สามจูมจ้ะ
ทางนี้บาน
เห็ดผึ่งเด้อจำปาดนี้ผึ่งขาลาย
หรือว่าพึ่งมาแดเนาะ
เมียนจ้า อือ
เป็นงูละเด้อบาน
โอ้ยพี่
เห็ดผึ่งของแสบอีกอย่างหนึ่งครับ
งามเลย น่ะ พาดขา พูนดีกวินนี่ นะ
เอาเห็ดไข่กันหนึ่งยังเปรี้ยวเห็ดผึ่ง
เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่
ขาลายอีก
โอ้ยดอก
ลงจากโพนเห็ดไข่แล้วก็
เอาเห็ดผึ่งหน่อยวินนะ
ผึ่งขาลายต่อครับ อือ
ความงาม
รสชาติดีพร้อมเลยครับนี่
หลังเขียวจ้า
กำลังเห็นเนามันนี่น้องนึง
แม่นจ้ะ
มันเป็นเห็ดไข่แล้วนี่ครับมาพี่น้องนึงมาพี่ ขึ้นมาเอาเห็ดไข่อยู่ถึงโพนพี่ เห็ดตะไคร้
อืม
เห็ดปวกบ่น้องนึง
นี่ ดอกเดียวบ่ไอ้วิน
นี่เด้อีกสอง
อ๋อ โอ้กำลังกระจุก นี่ไอ้วินกันเพื่อน
ส่วนทางนนทองนี่กำลังเกิดว่า ไหลลงหลุมว่าน้องหนึ่ง
ทั้งรุ่นบ่ท่านถือไอ้วินเพราะว่าเพราะท่านผอหมู่เพิ่นอยู่
ว่าที่ข้ามเต้นกันดอกใหญ่แล้วเนาะ
นี่จ้ะ
งามแห่งครับ เห็ดเผืองเงี้ยหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งดำจ้า อุ้ยจังเลยล่ะเนี่ยวิน
อ่ะขึ้นมาเลย
เอาเลยมันจะได้นาน
ใหญ่วะอ่ะจมดอกหน่อยเพิ่นไว้ นี่ครับ
อู้ดอกนี่
คนอีกแบบนึง
แม่นจ้ะ ได้อยู่ดอกนี่
ไอ้น้องหนึ่ง
ใหม่ใบหนึ่ง
เครือเครื่องทับเพิ่นไว้ นี่นะครับแกงวังช่องเสมอนั่นน้องหนึ่ง
จ้ะ
สุดยอดเลยครับ นาน
อุ้ย สวยๆเลยจ้ะ
อ่านี่ดีไหม
ตัวนี้ผึ้งหอมจ้าคุณนะ
หรือว่าผึ้งน้ำอ้อยเนาะ
จ้า
อืม
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ขมิ้นจ้า
มันเห็ดกอบ่นะ
กอใหญ่ตัวนี่
เช็คเบิ่งเบิ่งแม่นอยู่บ่
แม่นคักๆเลยวินราคาบ่นี่
สวย นี่ละมาสวย เหลือหลีแนวนี้ครับ
อุ้ยแต่ว่าสวยอยู่เด้วิน
งามอยู่เนาะ
พุ่นนะจ้ะ ผึ้งดำจ้า
ผึ้งดำหรือว่าผึ้งทานนะครับ อืม
โอ้
เยี่ยมรับทราบ
ย
ของเสียบอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
แต่ว่าท่านได้จิสั่งกะล่อเนี่ยเด้อน้องน้องน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
ของเสียบก็คิ้วหลายเนี่ยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
นะครับเต็มตาหนึ่งเฮาละเฮ็ดปวกอยู่ตายรถบ่
น้องนึงจะได้เอาเห็ดปวกมาขึ้นไว้เทิงนี่ไอ้วินเอาเห็ดผึ่งไปไว้พุ่นเพราะว่าถ้าเอาเห็ดผึ่งทับเรียบร้อย
นี่เลยบาน
ตัวนี้ผึ้งขมิ้นจ้ะงามแห้ง
นี่นะครับ
เห็นดินมาเลยวินนะ
เห็ดปวก
ปกยำ
ออกพร้อมกันกับทั้งเทิงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อืมนี่อีกมันงามน้องหนึ่ง ปลวก
รัวอีกแล้วจ้า
ปวกเห็ดโคน
โอ้ดอกกำลังงามเนาะ
แม่น นี่อีกหนึ่งหนึ่ง ตูมก็มีอยู่ครับทางนี้
อัน หักไม้ลาย
พุ่นอีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ
พุ่น ทางพุ่นละ เอา
ก่อใหญ่จ้า
เอาเห็ดปวกเลยก็เห็ดกอใหญ่ อีกหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยอีกมุมหนึ่ง
เอาเห็ดกอแล้วก็มาเบิ่งเห็ดปวกอีกพุ่นนะครับพุ่น เอาเอานี้ก่อนหนึ่งหนึ่งเอาตัวเป็นแปลนนี่ก่อน จังเอาตัวหกหกท้ายอยู่งั้นนี่ครับ ทั้งหลุมนี่ดอกแข็งดีนะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
ทางนี้เป็นเป็นสีขาวๆนะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะดอกคนสีขาว
หักใหม่ลายบ่น้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
ฟังเสียงงัดหักใหม่ปดๆเลยครับ
ถ้าหากไม่ไล่ก็สิงัดยากแน่เนาะ
อีกหนึ่ง
เนาะ ปึ๊บ ตัวนี้คือสิเป็นไดแต่ดอกเลย
บางใหม่ๆเนี่ยนะครับจากปิดถ่ายของนั้น <laughs> เอามาทางเป็นแปลนพี่บ้าน ใหม่ๆลาย
ตัวนี้คือดอกใหญ่จ้ะ
ตัวนี้ลงหนึ่งเห็นบ่ พี่มาพี่
จ้ะ
หัวแหลมจัดกอดนี่แม่นเห็ดปวก
เนาะ อ๋อ ยังเลยบิน พูดอีกคน อุ้ย
แม่งกัดเป็นเนี่ยแล้วเนาะ
อ่า เนียนจ้ะ
ไปช่างเป็นบนตรงหนึ่ง
จ้ะ
ยังบ่ทันโรยเนาะหนึ่งเนาะ
ตัวนี้ยังยังแข็งแข็งงามๆอยู่เนาะ
ยังงามอยู่เลยครับ พอดีเนาะ
เนียนจ้ะ เอา
นี่ ปวกกินว่าจะเอา
<laughs> ตัวนี้ปัวกินเลยวินปัวกินบ้านโลยอยู่ <laughs> ค่ะ
สามมันหนึ่ง
แม่นเลยวิน ทดสอบขาอีกก่อน เอ้าหักจ่อย
ว่ากระจุนบ่มีเลยมื้อนี้เนาะ
เออ น่ะ อุ้ยจุ่มนี่
เห็ดปวกคอนโด
เฮ้ย
จุ่มนี้ได้อ๋อหนึ่งบนหนึ่ง มามื้ออื่นนี่โรยเบิดได้เนาะน้องหนึ่ง
เมียนจะโรยแล้วมืออื่นนี่
ก็สิเป็นเห็ดแนวใหม่เด้ครับบัดเห็ดเผิงแล้วบัดเนาะ
จ้ะ
นี่เห็ดเผิงทานหรือเผิงดำน้องหนึ่ง
ผึ้งดำจ้า
เผิงทานก็แม่นคือกัน
<laughs>
อีกครับ
โอ้ยงามๆนี่เนาะใช่ไหม
ที่น้ำนี่หนัง อัน ดอกเพิ่นนี่มันวาวเลยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เห็ดเผิงดำแล้วก็
เห็ดปวกจ้า
ไปเนี่ยน้องหนึ่ง
เฮ้ย
อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปเอางามในบ้านหนึ่ง เกิดมีไหม เห็นบ่หนึ่งหนึ่งพุ่นอีกพุ่น งามบ่
งามอยู่
อืม
อ๋อว่าอยู่
ดึงขึ้นมาเลยหนึ่งหนึ่ง
ดึงขึ้นมาเลยก็บ่ได้พอ
จึงอาจหูบนทีหลัง อีก โอ้ย อันอีกหนึ่งหนึ่ง ดอกนี้ยังงามๆอยู่ เฮ็ดหยังละบาดนี่
เฮ็ดทานน้อยจ้ะ
โอ้ยนะครับ อ่ะจัดการหนึ่งหนึ่ง เอามุมไกล
เอ้าตัวนี้ขาเพิ่น
มองบ้านก็ไปยังจันหอดอยู่เนาะครับ
อุ้ย
เริ่มเห็นหลายหม่องแล้วเด้อหนึ่งหนึ่ง
ทานนี่เนาะ
แม่น เห็ดปวกเบิดนี่เห็ดเผิงบ่ หรือสิบ่มีเลยว่าแต่เก่าเห็ดทานออกคันในบ้านนี้ ป่าอยากเงียบแน่ได้อเนาะน้องหนึ่ง กันในบ้านเหี่ยวแห้งนะครับเห็ดทานใหญ่ ทานใหญ่บ่ทันเห็นเนาะน้องหนึ่ง <laughs> ผิดครับงานนี้ทานน้อยเนาะ
จ้า
ครับขับไปเบิ่งหมองว่านนะครับเห็ดทานหมองนี้ สิยังบ่หรือมีคนมาเอาก่อนหรือบ่ หมองได้หลายหมู่ว่านนะครับเดี๋ยวจงไว้อยู่ นะครับทางหน้าน้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบ่น้องหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่นี่เด้
อู้ดอกงามนะครับแนมไปจะพี่ นะครับดอกเห็ด เอาดอกนี้ก่อนครับ อีกหนึ่ง ตูมขาวๆเนี่ยนี่คือเอิ้นเห็ดถ่านให้นั่นคือเอิ้นเห็ดขาว
เพิ่นบ่ทันดำ โอ
เขาแถ้วเรียงเลยสายไปพุ่นเลยนะครับ ตูมเนี่ยนี่กรอบดีเป็นยังไงเนาะน้องหนึ่ง
สุดยอดเลยจ้ะ
สิบ่พุยคือเห็ดถ่าน ยังก็ไปเดินกาบย่างบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าแกงแล้วน้ำสิเป็นดำๆเนาะเห็นดอกขาวๆเนี่ยนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ นี่ครับ เห็ดถ่านหน่อยหมูใหญ่แห้ง
เก็บแต่เมื่อวานมันท่านเบิดอยู่ไอ้วิน
ว่านจงไว้นิดหน่อยได้ครับ ทางคนหนึ่งก็ยังเห็นอยู่
พี่เดพี่พี่พี่ นี่ไอ้วินดอกนะ
เก็บมันมือไปเลยน้องหนึ่ง
พึ่งขมิ้นจ้า
เห็ดถ่านเลยจ้ะ
พี่ไอวินบานนี้เฮ็ดโกได้บาน
จากดอกหนึ่งหนึ่ง
สี่ดอกเด้อจากกำลังเห็นสี่ดอกมองไอวิน
ก็ใหญ่ปะ
แมน โอ้ยขาเพิ่น ถึงแมงเจาะ เล็กหน่อย เอวินสมบูรณ์แบบอยู่ทั้งพี่
อืม สมบูรณ์แบบคากิลีครับ อ่ะเก็บเห็ดกอแดงแล้วนะครับกอใหญ่แล้ว ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านะครับพุ่น ฝ่าเป็นกันอยู่นะครับห้องหึมๆอยู่ทางพุ่นนะครับ อากาศก็ว่าแม่น หกโมงแรงเนาะครับตอนนี้ ไปไปเบิ่งผลงานน้ำหนองหนึ่งกันเลยนะครับพุ่นน้องหนึ่งออกมาก่อนมานั่งขูดขาเห็ดปวกถ่ายพี่นะครับมื้อนี้ อ่ะเป็นจังได๋น้องหนึ่งมื้อนี้
เหลียวพอดีไอ้วินงามมาก
ขูดขาแล้วพอดีว่า มื้อนี้นะครับมามาเบิ่งมีเห็ดหยังเนี่ยนะครับเนาะ เข้ามาที่แรกๆนี่แหละครับก็เป็นเห็ด
ตัวนี้เป็นกระตาเห็ดผึ่งเห็ดกอเห็ดไข่เนาะไอ้วินเนาะก็มีเห็ดทานน้ำเนาะแหลกๆน้ำเนาะ
แมน แล้วก็มีตานี่บานนี้
ตานี่เป็นเห็ดปวกเด้อจ้ะนี่
นะครับ เออ
เห็นตาหมอกอกเนาะไอ้วินเนาะ
แมนครับตามันนี้เอามาใส่ไก่เคียงกันนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องว่าตาน้อยโพดเพิ่นว่านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ตาใหญ่แล้วครับ
เป็นมันขนาดน้อยวินมันนี้เนาะ
แม่นเห็ดเผิงดำก็งามครับเผิงขาลายก็
สองตา
กำลังออกเนาะก็เห็ดทานเนี่ยเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดทานหน่อยเนาะ
ถ้าเบิดเห็ดทานนี่ก็สิเป็นเห็ดเผิงแล้วเนาะน้องหนึง
น้องน้องนึงคิดว่าบ่เฮ็ดผึ่งก็เฮ็ดละโงกเด้อไอ้วินออกใหม่เนาะ
แต่ว่าเผิงแดงข้ามเห็นแต่มื้อวานมื้อก่อนก็แล้วเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เผิงขาวน้อยก็ท่านเห็นอยู่ครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดก็ถือว่าหมานขนาดเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เห็นเนี่ยเป็นเห็ดผึ้งเห็ดเนี่ยอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ก็เห็ดกอเห็ดไข่เห็ดทานเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เห็ดปวกนี่ก็เริ่มบานแต่ว่าก็มีจูมน้ำแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะส่วนมากจะเป็นบานน้ำแน่จ้าแต่มื้อนี้ก็เต็มตาหมอกอกทั้งสองเลยจ้าถือว่าหมานขนาดเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดไม้ใดหม่องไหนพี่น้องสิได้ฮู้เทิงชนิดเห็ดแล้วก็สิได้ฮู้พิกัดที่เขาหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาแล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าวันนี้นะครับผมในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็ผ่านไปแล้วดีนะครับผมแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับผมเต็มสองตามากอกเลยนะครับเห็ดปวกนั่นพูนเลยนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารจากป่าและก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการหาอยู่หากินนะครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดบางสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม